นี่น้องยูเดินทางมาอำเภอบรบือค่ะอ่ามื้อนี้ก็มีภารกิจนอกพื้นที่นะคะก็มาถ่าย งัว เป็นงัวของพี่วิชาญนะคะ ซึ่งพี่วิชาญแกเป็นนายกสมาคมส่งเสริมการเลี้ยงโคพันธุ์ไทยฮินดูบราซิลแห่งประเทศไทยนะคะ อ่าสำหรับงัวที่มาถ่าย นี่เลยรู้จักกันดีนะคะ ตัวใหญ่มากเลย เจ้าแดงอาเซียนนั่นเองนะคะ แดง อ่ะสีใหญ่สีสวยงามขนาดใดหนูเดี๋ยวน้องอิวสิพาไปเบิ้งนะคะ ไปเบิ้งกันค่ะ นี่เลยค่ะ เจ้าแดงอาเซียนนะคะ แดง แดงเอ้ย แดงครับ เออหล่อและสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เจ้าแดงอาเซียนเนาะ ใหญ่จริงๆนะคะ แดงครับ โอ้ นี่เลย นี่ค่ะพี่น้องคะ เจ้าแดงอาเซียนนะคะ เป็นลูกของแดงมิตรภาพค่ะ ตอนนี้อายุแปดปีแล้ว สวยงามสมบูรณ์มากๆนะคะ งัวแปดปีบ่เฒ่าเลยเด้อค่ะพี่น้อง ว่าแม่นงัวห้าปี น้องอยู่ไปเถียงลุงเฒ่าอยู่ฟังหันนี่ว่ามันห้าปีนะ จริงๆแปดปีแล้วนะคะ อ่ะก่อนเฮาสิถ่ายภาพเนาะ เดี๋ยวเฮากะ ให้ลุงเฒ่าเซ็ตเนื้อเซ็ตโตออกให้ก่อน เนื่องจากน้องเล่นดินนะคะ ต้องตัวเงาเงาสวยๆหล่อๆเนาะ เฮาสิถ่ายไปเฮ็ดใบผสมค่ะ นี่ นี่คือลุงเถานะคะ ผู้เชี่ยวชาญและชำนาญในการเลี้ยงวัวของฟาร์มนี้
ครับ
ลุงเถาเลี้ยงมันมาแต่หน่อยป่ะค่ะ
แม่น
เดี๋ยวอี
ออกไปเฮ้ย เขาไหม มึงเด้อ
ด่าปันด่าลูกได้เดี๋ยวนี้ เลี้ยงซ้ำลูก
บ่ได้ยินเสียงเขามันบ่อยู่ตัว
<laughs> เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปถ่ายภาพนิ่งกันนะ
ปันประตูเนี่ยน่ะ
หลังจากเซ็ตโตให้น้องเสร็จแล้วนะคะ ลุงเถาก็จะเอาน้องออกมาไปออกไปข้างนอกค่ะ น้องยุขอหยานลบก่อนนะคะ น้องตัวใหญ่ เข้ากับยานอยู่นะคะ หลายคนอาจจะเคยเห็นเจ้าแดงอาเซียนนะคะ ตามสนามประกวด แทบจะทุกงานเลยนะคะ เพราะว่าเป็นงัวของนายกสมาคมเนาะ เพิ่นไปร่วมงานทุกงานเลยค่ะ อ่านี่คือช่างภาพของเรานะคะ
บักเอียงก็ได้ซื้อมันน่ะข่อยก็ลืม
รับทำใบผสมนะคะ
บักยอดอาเซียนเนาะ
อันนี้แดงค่ะ
ว่ามันบักแดงยุทธภาพเนาะ เว้ย
นี่ครับ โอ้โห ช่างภาพของเรานะคะ ไปทุกมุม โอ้
หมุนไหมหมุนไหมเปล่า
อ่าจัดท่านะคะ
หยุด ตามมาเด้อ
ยืนหล่อๆเลยลูก จะได้เสร็จเร็วๆนะ
ขวาขวา นี่นี่ นี่เดี๋ยวมันจะได้เสร็จเร็ว
แดงแดง
หัน
เอ้า
มือหนัวอยู่ทั้ง
แดง แดงแดง
เหี้ย หัวรถแดงเถอะ
เอ้า เอ้า
เอิ้นคือหัวทั้งหัวรถแดงให้มันหันหน้าใส่กอง
เออ นั่นล่ะ แดงแดง แดง
แดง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  เออ
อ่ะ แดงแดง
แดงลูกแดง ทีละหมา
ซื้อแดงดิอ่ะแดงแดงแดง
แดง
แดงแดง
กับพ่อหมาเนี่ย
อันนี้ก็ซื้อแดงบอกอ่ะ
เฮ้ยไปไปลูกไป ไป
อันนี้ก็
ไปลูกไป
อันนี้ก็แดงสิ
เฮ้ย
ขวาขวา
แดงยังกูเนี่ย
ขวาขานั่นน่ะ
ไม่ได้เรียกลักกี้ เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ สิบเอ็ด HIGH-LOW Production ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปดีๆ จากน้องอิ๋ว สิบเอ็ด HIGH-LOW แน่เด้อค่ะ